มาถ่ายหน่อยพี่
นั่งเลย คุณต้องนั่งคุณมาถ่าย ลุงนี้ชอบรถเอารถมาจอด
และพี่คนที่บอกให้ผมเข้าไปนั่งเบนลี่ของเขาพี่คนนั้นคือ CEO บริษัทเดอร์มาเออแล้วผมจะไปนั่งรถเบนลี่เขาได้ไงผมรู้จักเขาหรอ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟัง เริ่มอย่างนี้แล้วกัน ผมเป็นนักเรียน IESA รุ่น หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้นะครับเขาได้พาผมมา tour ที่บริษัทเดอร์มาซึ่งเป็นบริษัท OEM เครื่องสำอางและอาหารเสริม ซึ่งบริษัทนี้ได้ร่วมงานกับดาราดังๆหลายๆคนเลย การมา tour บริษัทที่กำลังจะเข้าตลาดหุ้นอีกไม่นานจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาตามดูกันเลยครับ ก็นี่เลยฮะเพื่อนๆก็ทำกันสนุกเลย พอหลังจากที่ทำเสร็จนะ ตอนขึ้นมากินข้าวนี่ว้าวมากเลย ไปดูออฟฟิศเขาดิโหโคตรว้าวอ่ะ มันจะมีสักกี่คนวะที่แบบได้อยู่กับของที่เรารักขนาดนี้ดูดิผมรู้เลยว่าเขาชอบรถมากแน่ๆดูคุณดูนะ มีแต่โมเดลรถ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 ผมเห็นแบบนี้ผมรู้เลยเฮ้ย พี่แกแม่งต้องรถเยอะแน่เลยวะเออผมก็เลยลองไปถาม พี่พนักงานเขาดูโอ้โห CEO เขานี่ Ferrari McLaren เพียบครับ ก็ ครั้งหน้านี่ต้องแอบขอนั่งบ้างแล้วนะครับ ไม่เอาแล้วเบนลี่ไม่ชอบ <laughs> อยากนั่งเจ็ดสองศูนย์อ่าเนี่ยดูดิโหแลมโบอะไรมีหมดเลยนะครับ นี่ ดูดิเฟอร์รี่ปะ ไม่รู้นะ ดูไม่ทันเหมือนกัน ครับก็มาดู CEO กันต่อดีกว่านะ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์ดรแม็กครับ อันนี้จบคณะอะไรมา ดรฟังครับ
มีการ
โอเคครับ เลิกไร้สาระกันบ้างนี่ฮะจากนี้นะครับพี่เขาก็จะพาเราดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับพี่เขาก็จะอธิบายว่าโรงงานนี้เนี่ยมีดียังไงนะครับ อย่างเช่นตัวแคปซูลสองชั้นนะครับ ที่จะมีระบบป้องกันสองชั้น เพื่อให้มันเกิดผลดีที่สุดนะครับเนี่ยพี่เขาจะพาเราเดินดูโรงงาน ถึงตรงนี้นะครับ พี่เขาพูดถึงเรื่องการเก็บของเครื่องสำอางนะ ว่าจะเก็บแบบไหนอุณหภูมิแบบไหนเหมาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พี่เขาได้พาเราเล่นเกมก็คือ ทดสอบครีมนะครับ เอาเทียบความแตกต่างไปเลยอ่ะสามตัวหกตัวนะครับ เทียบไปเลยว่าตัวไหนแตกต่างที่สุดนะครับ จนสุดท้ายนะครับ พี่เขาได้มาเฉลยว่าทุกตัวเนี่ยเป็นตัวเดียวกันหมดเลย แต่แค่ว่ามันต่างกันที่การเก็บนะครับ คือการเก็บรักษาเหมือนที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเขาก็อธิบายต่อไปว่าโรงงานเขาเนี่ยดียังไง คือเขาจะสามารถวัดอุณหภูมิให้ลูกค้าได้ ทดสอบให้ลูกค้าได้ว่าเฮ้ยของคุณเนี่ยมันควรเก็บแบบนี้มันควรเก็บแบบนี้นะครับ จริงๆเขาไม่ได้ค่าคอมมานะแต่ไหนๆเขาก็พูดให้ผมฟังแล้วเดี๋ยวขายเขานิดนึงแล้วกันเดี๋ยวจบกิจกรรมนี้ก็ไปรับฟัง feedback จากเพื่อนๆหน่อยนะครับ ว่าเขาคิดยังไงกันบ้างหรือได้อะไรบ้างนะฮะ ได้ฟังไหมเนี่ย ฟังครับฟัง ได้อะไรบ้างครับพี่ เออได้ความรู้ โอ้เอาพงษ์เมื่อกี้ได้อะไรบ้างวะ
อ่าได้รู้ว่าพนักงานที่นี่ก็ใช้ย่อยเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ใช่แล้วคุณนะครับได้อะไรมาบ้างครับ
ได้เรียนรู้อย่างนั้นแหละครับ
อย่างนี้ทำว่าไม่ได้ สวัสดีครับพี่อันนี้เป็น CEO บริษัทอะไรครับ อ่า CEO บริษัทเดอร์มา โอเคมาจริงจังเลยครับ CEO ตัวจริงก็คือคนที่เขาเปิดรถให้ผมดูนี่แหละ พี่เขาเนี่ยพูดหลายเรื่องมากเลย ใครถามคำถามเขาก็ตอบได้เลยนะ แต่น่าเสียดายที่คลิปนี้มันสั้นเกินไปที่จะมาลงนะ สิ่งที่ผมจะสรุปให้จากพี่เขาคือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับ คือเขาพูดประมาณว่า เขาไม่ได้ชอบงานที่ทำนะ แต่ตราบใดที่งานนี้ยังเป็นงานสะอาด ไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้ไปตากแดด ไม่เหนื่อย ไม่ได้จะต้องไปถึงขั้นแบบก่อสร้างนะครับ และเขาได้ช่วยคนด้วยเนี่ย เขายินดีทำต่อ ผมชอบตรงนี้มากเลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังคิดว่าจะต้องเป็นธุรกิจที่ชอบอย่างเดียว ต้องมี passion อย่างเดียวนะ ผมว่าบางทีมันไม่เกี่ยว ผมว่าบางทีมองมุมนี้ก็ได้นะครับ เพราะตราบใดที่งานที่เราทำมันคุ้มเหนื่อยนะครับ มันยังเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ มันทำให้เรามีกินมีใช้ได้ ผมว่าตรงนี้ก็โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าช่วยได้สำหรับคนที่อยากทำแบรนด์ทางครีมนะครับ พี่เขาบอกไว้เลยว่าเริ่มต้นเนี่ยห้าหมื่นบาท ได้แบรนด์ของตัวเองเลย แต่ถ้าอยากให้สวยๆเนี่ยกำเงินไปสักแสนหนึ่งมาทำกับเดอร์มา มาคิดแผนธุรกิจกับเดอร์มา ตั้งแบรนด์ได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ โคตรนานเลย ดูจบกันไหมเอ่ย